Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ มีผลใช้จริงกฎหมายอุบัติเหตุแรงงานเริ่มบังคับใช้วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหน้า ปรับใหม่กักตัวที่โรงแรมเท่านั้นเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ สุดยอดประโยชน์สถานีการฉีดวัคซีนแบบเรียลไทม์บริการฟรีเช่ายืมแท็บเล็ตและโน้ตบุ๊กสำหรับแรงงานต่างชาติ มีผลใช้จริงกฎหมายอุบัติเหตุแรงงานเริ่มบังคับใช้วันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหน้า
สภารัฐบาลตัดสินใจประกาศชัดเรื่องประกันอุบัติเหตุจากการทำงาน ซึ่งจะเริ่มดำเนินการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปีหน้า ในเวลาเดียวกันให้ขยายความคุ้มครองภาคบังคับให้ครอบคลุมถึงผู้ประกันและครอบครัว กระทรวงแรงงานยังชี้แจงว่านายจ้างต้องจ่ายเบี้ยประกันเต็มจำนวนสำหรับผู้ดูแล รัฐบาลและนายจ้างร่วมกันปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของผู้ดูแลชาวต่างชาติอย่างสูงที่สุด
ปรับใหม่กักตัวที่โรงแรมเท่านั้นเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ
เพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อในครัวเรือน รัฐบาลเมืองไทเปได้ประกาศมาตรการใหม่ เนื่องจากเดิมมีการอนุญาตให้กักตัวที่บ้านได้ แต่พบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อส่วนใหญ่มาจากผู้ที่กักตนที่บ้าน ดังนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ผู้ที่ต้องกักตัวจะต้องกักตัวที่โรงแรมป้องกันการแพร่ระบาด เพื่อควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ เพื่อควบคุมห่วงโซ่การแพร่ระบาดในครัวเรือนอย่างสมบูรณ์
สุดยอดประโยชน์สถานีการฉีดวัคซีนแบบเรียลไทม์
สถานการณ์การแพร่ระบาดในท้องถิ่นค่อยๆดีขึ้น เพื่อให้กลับสู่ชีวิตปกติโดยเร็วที่สุด การเร่งฉีดวัคซีนเป็นเป้าหมายหลักในปัจจุบัน กลุ่มครูเรียนภูมิศาสตร์และวิทยาศาสตร์ข้อมูล ได้นำนักศึกษาใช้ข้อมูลสาธารณะที่รัฐบาลจัดให้เพื่อสร้างข้อมูลทางภูมิศาสตร์แบบเรียลไทม์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของไต้หวัน พร้อมจัดทำแผนที่สถานีฉีดวัคซีนที่ใกล้บ้านของประชาชนให้ทราบ สามารถระบุแนวโน้มของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่จะก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยรุนแรงได้อีกด้วย และการเสียชีวิตในผู้สูงอายุหลังการติดเชื้อ
บริการฟรี เช่ายืม แท็บเล็ต และโน้ตบุ๊กสำหรับแรงงานต่างชาติ
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบดิจิทัล กรมตรวจคนเข้าเมืองส่งเสริมกิจกรรมผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ยืมแล็ปท็อปฟรี มอบชีวิตดิจิทัลใหม่ให้กับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ด้วยการให้ใช้แล็ปท็อปและบริการอินเทอร์เน็ตฟรี ยิ่งคุณสมัครเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะได้สัมผัสกับความสะดวกสบายของข้อมูลดิจิทัลได้รวดเร็วยิ่งขึ้นเท่านั้น ในช่วงที่โรคระบาด ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สามารถเรียนที่บ้านได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น